ค่ะในตอนแรกของการเริ่มต้นเขียนภาษา C นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างภาษา C เบื้องต้นกันก่อน ในสไลด์นี้นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างภาษา C เบื้องต้น การเขียนคำอธิบาย การใช้ backslash n หรือที่เรียกว่าการขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ แล้วก็โปรแกรมที่ใช้เรียน มาดูโครงสร้างภาษา C นะคะ ในส่วนแรก sharp include stdio.h นะคะ แล้วก็ main วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนหัวนะคะ stdio.h นะคะ ย่อมาจาก standard input output นะคะ ซึ่งจะเก็บชุดคำสั่งเกี่ยวกับการส่งข้อมูลเข้าออกเอาไว้นะคะ ในส่วนนี้ เราจึงเรียก stdio.h เนี่ยขึ้นมานะคะ ส่วน include ตัวนี้นะคะ เราเรียกว่า directive หรือเรียกว่าไฟล์ส่วนหัวนะคะ ส่วนในส่วนของปีกาเปิดและปีกาปิดนะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นฟังก์ชันหลักนะคะ ซึ่งเอาไว้สำหรับให้เราเขียนโปรแกรมนั่นเองสำหรับการเขียนโปรแกรมเราสามารถเขียนคำอธิบาย คอมเมนต์ต่างๆได้นะคะ โดยคอมไพเลอร์เนี่ยจะไม่แปลความหมายส่วนนี้เป็นภาษาเครื่องนะคะ ซึ่งจะต้องเปิดด้วยเครื่องหมาย slash แล้วก็ดอกจันนะคะ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายดอกจัน แล้วก็ slash ตัวอย่างเช่น เปิดด้วย slash ดอกจัน แล้วก็พิมพ์คำว่าโปรแกรม by Nadtaya ในส่วนคอมเมนต์นี้เราจะเขียนเป็นอะไรก็ได้นะคะ ในการอธิบายโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นนั่นเอง แล้วก็ปิดด้วยดอกจัน slash ค่ะ มาดูตัวอย่างการเขียนคำอธิบาย ดูตัวอักษรสีแดงๆนะคะ slash ดอกจันโปรแกรม by Nadtaya เหมือนคอมเมนต์บอกว่าโปรแกรมนี้เขียนขึ้นโดยคุณ Nadtaya นะ แล้วก็ปิดด้วยดอกจัน แล้วก็ slash นะคะ ถ้าไม่ปิดจะเกิดผลอะไรก็คือถ้าไม่ปิดจะเกิดผลอะไรขึ้นก็คือโปรแกรมก็จะเข้าใจว่าที่เราเขียนโปรแกรมเขียนคำสั่งขึ้นข้างหลังดอกจันทั้งหมดเนี่ยเป็นคอมเมนต์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะโปรแกรมก็จะไม่รันให้รันแสดงผลให้นั่นเองเราจะเขียนตรงคอมเมนต์ตรงไหนก็ได้ ตรงส่วนหัวก็ได้ หรือตรงส่วนโปรแกรมก็ได้นะคะ สามารถเขียนได้หมดเลย พอเรา รันโปรแกรมปุ๊บมันก็ขึ้นว่า hello แต่โปรแกรมก็จะไม่ขึ้น คอมเมนต์ที่เราเขียนไปเห็นไหมคะ ต่อมาเป็นการใช้ backslash n หรือการขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ มาดูตัวอย่างโปรแกรม include stdio.h main ปีกาเปิด printf hello ตามด้วย semicolon นะคะ ทุกครั้งที่มีการเขียนโปรแกรมเนี่ย จะมี semicolon ต่อท้ายเหมือน semicolon น่ะ เปรียบเสมือนจุด full stop ในภาษาอังกฤษ ซึ่งถ้าเมื่อมีการจบประโยคปุ๊บ จะต้องมีจุด full stop ใช่ไหมคะ ในภาษา C ก็เหมือนกันนะคะ เมื่อเขียนจบบรรทัด 1 บรรทัดก็ต้องใส่ semicolon นะคะ printf hello ใส่ semicolon printf baby ใส่ semicolon นะคะ จะปรากฏว่า เราเขียนโปรแกรมคนละบรรทัดกัน คิดว่ามันจะรันออกมาคนละบรรทัดกันใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่เลยมาดูว่ามันจะรันแบบไหน มันก็จะรันอยู่ในบรรทัดเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น เรามาลองใส่ backslash n ดู การใส่ backslash n นะคะ ก็คือใส่ข้างหลังข้อความหรือข้างหน้าข้อความก็ได้ เปรียบเสมือน เป็น ฟังก์ชันที่ใช้ขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองนะคะ เติมข้างหลังหรือข้างหน้าข้อความก็ได้ นะคะพอเติมแล้วปุ๊บเรารัน hello กับ baby ก็จะอยู่ คนละบรรทัดกันนั่นเองนะคะ โปรแกรมที่ใช้ในการเรียน ที่สอนเด็กมัธยมอยู่นะคะ ก็จะใช้ Dev C พัดพัดนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตามนี้เลยหรือ Search Google นะคะ มันจะมีให้ดาวน์โหลดฟรีตัวนี้นะคะ มาดูการ ใช้งานของโปรแกรมนะคะ โปรแกรม Dev C พัดพัดเนี่ยเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นนะคะ แล้วก็ จะได้หน้าตา ว่างๆแบบนี้ แล้วก็ ตอนนี้จะเขียนโปรแกรมไม่ได้นะคะ ต้องกดเมนูไฟล์ New แล้วก็ Source File นะคะ เพื่อเริ่มไฟล์ใหม่ ก็จะได้หน้าจอขาวๆนะคะ แล้วก็พิมพ์ สามารถพิมพ์โปรแกรมได้เลย ทีนี้เมื่อเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเมนู execute compile นะคะ ทุกครั้งที่มีการเขียนโปรแกรมใหม่เนี่ยจะต้องเมนู compile ก่อนทุกครั้งนะคะ หรือในโปรแกรมเขาบอกว่ากดปุ่มคีย์ลัดก็ได้เป็น F9 ก็ได้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ โปรแกรมก็จะสั่งให้เราเซฟไฟล์ก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็เซฟไฟล์ไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งของครูกิฟก็จะเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปนะคะ เปลี่ยนชื่อหน่อย แล้วก็กดเซฟค่ะ เมื่อกดเซฟแล้วปุ๊บ ถ้าโปรแกรมเราเขียนโปรแกรมแล้วไม่มี error เลย ก็คือไม่พิมพ์ผิด ไม่ผิดหลักของภาษา C นะคะ error ก็จะเป็น0นะคะ สามารถสั่งรันได้เลยก็คือกด execute แล้วก็รันค่ะ หรือกดคีย์ลัด F10 ก็ได้นะคะ ตัวนี้ได้เหมือนกัน กดรันเลยจะสังเกตว่าโปรแกรมมันรันได้นะคะ ตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าหากจะปิดโปรแกรมนะคะ ให้กดไฟล์แล้วก็ exit นะคะ ก็จะเป็นการปิดโปรแกรม